คันมันปล่อยบ่ได้ก็ขายมัน
เนาะ
แล้วว่ามันปล่อยเดี๋ยวมันนี่คันปล่อยเดี๋ยวบ่ปล่อยจังได๋มันสิได้ลูกน่ะ
เอาหมานบ่นั่นน่ะ
ฮะ
ครับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศการยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสาวลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสาวลาวนี่ก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาโอ้ลมทางป้าบุญโฮมเพิ่นหรือว่ามานั่งลิ้นทาง นำป้าบุญโฮมเพิ่นเนาะตอนนี้ทางสนุกก็มาฮอดมาถึงอยู่ที่ บ้านของป้าบุญโฮมเพิ่นเลยเด้อเนาะก็ทางป้าบุญโฮมเพิ่นนี่ก็อยู่ทางบ้านสามีเพิ่นหั้นแหละเนาะหวังว่าหลายคนก็จะคุ้นเคยหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะที่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา โดยมื้อนี้ทางสนุกก็ยังไม่ได้เดินทางไปหาสาวโสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะได้รับได้ชมแต่ก็พาพี่น้อง หรือว่าป้าลุงก็เดินทางมาโอ้ลมทางป้าบุญโฮมเพิ่นถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยกับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ทางสนุกก็ขอโทษขออภัยที่เว้าผิดพลาดประการเลย ก็หลายๆคนก็คิดฮอดคิดถึงทางป้าบุญโฮมเพิ่นเนาะซึ่งว่าหลายๆคนก็ ถ้าว่าพี่เดอฮักมักหรือว่าเอ็นดูหรือว่านิยมชมชอบทางป้าบุญโฮมเพิ่นเป็นคนขยันเนาะก็คอมเมนต์ลงในนี้เด้อเนาะก็มีเฮอบูลลี่ทางเพิ่นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก็แบบว่าคอมเมนต์เข้ามาบูลลี่หั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ทางสนุกก็จะเดินทางเข้าไปโอบไปหลม ไป นั่งลิ้นน้ำเพิ่นนั่นแหละตอนนี้ป้าบุญโฮมเพิ่นก็ ไปย่ายโง่พ่อแม่พี่น้องก็เห็นเพิ่นย่างลงทงพูนทางสนุกกันขี่รถมานกก็ได้มาพร้อมกับทีมงานกับเขาเบาแรกคือเก่าคือเดิมเนาะก็ทางสนุกก็ มาหาทางป้าบุญโฮมก่อนจึงจะเดินทางไปหาทางสาวโสดเนาะเพราะว่าสาวโสดตอนนี้เพิ่นก็ยังไม่ทันได้ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จะได้เดินทางไปหาเพิ่นก็ประมาณเวลาค่ำๆพู้นแหละ เพื่อจะได้อันนั้นเนาะเพื่อไปฮอดไปถึงที่บ้านของชาวโสดเพราะว่า ตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือว่าหนข้าวหนน้ำเนาะเบิ่งแนวหนึ่งคือบทลมหนาวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแนวหนึ่งก็เพราะว่าหากะ เดินทางมาฮอดก็ไกลเติบเนาะบ้านสามีป้าบุญโฮมกับบ้านสนุกก็ ไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสนุกก็อยู่ทางเซโน เพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็อยู่ทางบ้านกุดแค่เนาะ เอาเว้าไล่ยายห้างเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้ทางป้าบุญโฮมเพิ่นแหน่เด้อเนาะเพราะว่าป้าบุญโฮมเพิ่นก็เป็นคนขยันเนาะ ก็ช่วยเป็นแรงเสแรงใจหรือว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ป้าบุญโฮมเพิ่นแน่เนาะก็ช่วงนี้เพิ่นก็แบบว่าไม่ได้หน้าชื่นตาบานบ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไม่รู้จักว่าป้าบุญโฮมอุกใจบ่เด้อเนาะก็เข้าไปโอบไปลมหรือว่าไปสอบถามเพิ่น มื้อนั้นทางสนุกก็ได้มาหาเพิ่นแล้วเนาะก็เพิ่นจูดถ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ่านนี่ก็ขายก็ เบิดไหว ถ่านเป็นราคาเนาะ เพิ่นก็เลยแบบว่าจูดเอาพอได้ดังก่อนช่วงนี้ก็แบบว่าเขาเจ้าปั้นข้าวปั้นน้ำ ก็เอาขี้ผึ้งไปปกถ่านหรือว่าปกไม้ไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนนี้ป้าบุญโฮมเพิ่นก็ย่างขึ้นมาแล้วเนาะเพิ่นไปย้ายโง่ย้ายควายกินน้ำเนาะเพิ่นก็เห็นเพิ่นย่างขึ้นมาแวบๆแวบๆทางสนุกมาฮอดมาถึงก็มีเห็นคนพ้อคนเนาะอยู่ในเทงเพิ่นนี่กันอยู่ในเทงไร่เทงนาก็ทางสนุกก็เยอะนั่งท่าเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็หลายๆคนก็เยอะเบิ่งทางป้าบุญโฮมเพิ่นนั่นแหละป้าก็ย่างไปหาป้าบุญโฮมเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็นั่งอยู่ในห่มกกมะขามที่ว่าสนุกทายทำเพิ่นมื้อนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่อนเพิ่นตัดไม้จูดถ่านเนาะก็ปะจังแม่นเพิ่นโซเลไปเลยกันเนาะทางพุ่นนะเพราะว่ามีคนเข้ามาหาทางพ่อตู้ก้อนเพิ่นทางสามีของป้าบุญโฮมเพิ่นนี่แหละเอ้าถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะก่อนอื่นจะเข้าไปโอบไปลมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกเนาะก็อย่าข้ามโฆษณาให้ทางสนุกเด้อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทางสนุกเนาะสบายดีเด้อป้าบุญเอ้ยหมาเพิ่นมีเห็นหาเทงมื้อนี้มีแนวมาต้อนนี่แล้วยาดีนอนหลับ <laughs> กินแล้วแล้วก็มีแหงแต่สนุกยังจะรับอยู่กินเบิดทงหนึ่งเลย <laughs> ป้าตัวมื้อนี้นะคือว่าจะรับเลยปกตินี้ทางเฮากินกาแฟนี่ไม่ได้จะรับเลยป้าบุญ
มันน่ะมันน่ะอากาศฝนนี่เห็นบ่
ป้าขี่รถมานี่เพื่อหอดนี่นะรับจากเถอตื่น
อืม แม่น
ป้า
อากาศฝนมันก็เห็นบ่หั่นครึมๆอยู่คือฝนสิตก
ตัว คือ แม่นใหญ่ควายบ่มื้อนี้นะ
อืม
เออยังไม่ปล่อยเนาะ
ง่ายมันมีนี่กินน้ำแถวนี้แหละ
ป้าบุญเจ้าก็ไม่ได้เก็บบ่นี่นะ
ก็มันหลายจังสิไปเก็บไปไส
เอาเก็บอันนั้นเด้
เก็บตากน่ะบ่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 
เก็บ แม่น <laughs> เพื่อจะเบิดเนาะอันนี้นะ
อือ หลายอืม
ว่าใหญ่ควายใหญ่โง่เนาะมื้อนี้นะ
ของดินเดาปลูกบักถั่วเดาปลูกบักถั่วบักแตงเห็นบ่มันงาม
ตึก อ๋ออันนี้นะเนาะคันได้แหงได้ผู้ไทยผู้อันนั้นเด้อ
นี่คันแม่นว่าเออคันแม่นว่าไผปลูกมันก็ได้ติคนบ่เฮ็ดดอกแล้วมันก็ว่าไปหันไปนี่อีก
ได้หั่นแหละป้าบุญ ทางเจ้าหันได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าลงเมือก็ยากอีกบ่มีผู้เบิ่ง
เออเนาะ
ยาก
คันได้ผู้เฒ่าเฮ้อใครแน่เนาะป้าบุญเนาะ
เออมันก็บ่มีผู้เฝ้า
อ่ามื้อนี้ใหญ่ขวายเด้อมื้อนี้เนาะบรรยากาศ
ย้ายงัวแล้วก็มาย้ายควายยามเขาเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยปล่อยดอกงัว
เออ ปล่อยก็เก่าแล้วป้าบุญเอ้ย
ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ไปเอามาผูกอีกมาเข้าคอกอีก
บางคนก็ เพื่อเพิ่นจะมาอีเนาะ
อืม
ใครแต่จะมาเองเนาะคันควายเทิงแฮง <laughs>
อือ นี่ควายแม่ค่ะเพราะว่าเว้าอยู่กับพ่อตู้เขาว่าคันว่าเขาคันมันคันมันปล่อยบ่ได้ก็ขายมัน
เนาะ
แล้วว่ามันปล่อยแล้วมันนี่คันปล่อยแล้วบ่ปล่อยจั่งใดมันสิได้ลูกน่ะ
เอาหมานบ่นั่นน่ะ
ฮะมันบ่ได้มาอันใดฮะ
ควายนะ เอ้าเพิ่นเลี้ยงจักปีแล้วป้าบุญ
มันตั้งพี่ซื่อๆสองปีแล้วบ่ทันได้ลูกอยู่
เว้าเลยกันปกตินางควายนะถ่ายปีหกปี
เอออันนี้มันได้ลูกแล้วคันสิเว้าน่ะมันดอกเบิ่งที่มันบ่ได้เซิงเนาะมันบ่บ่ได้ปล่อยมันก็บ่ได้ลูก
เออบ่
แล้วก็เว้าอยู่แล้วว่าคันมันปล่อยบ่ได้น่ะสิขายแล้วว่า
เป็นเอาตัวใหม่ก็ได้ป้าบุญเอ้ย
ขายแล้วก็ซื้อตัวใหม่แล้วคันว่าบ่อยากคันอยากซื้ออยากบ่อยากซื้อก็บ่ขะบ่ซื้อมัน
ผีอีหลีเนาะควายเพิ่นเนาะ
พี่นะมันบ่มีลูกเนาะ
ป๊า ปกติน่ะได้แล้วสองตัวนี่เนาะปีละลูกเนาะ
เออ ปีลูกมันก็ได้แล้วเขาว่าไป
อืม มันโง่เพิ่นน่ะได้บ่ซะลูกเนาะป้าบุญ
ก็ได้แต่ว่าหันหันสิออกแล้วหันแม่น่ะ
แม่นบ่
เออ
เจ้าต้องหยามมันเด้อกินน้อง
<laughs> เพียอย่ามันออกกลางคืนออกกลางคืนถ้าได้เดะเดะบ่ได้กิน
กินน้องมัน อ้าว ก็ได้กินอยู่
โอ้ยมีแต่มันน่ะสิกินเองหั่นติ
ซั่น เนาะเจ้าก็ผู้ชั้นๆ
ว้าย ผูกใส่คอกไว้ซ้ำ
<laughs> เนาะ เด้ป้ามาโบบเลยป้าบุญนั่นน่ะ
เออบักบวบกับอันนั้น เด้เฮ็ดอันนั้นเอาของปลูกหั่น
หั่นละปุติดใช่บ่
เออหั่นเด้พวมปลูกติดอะเด้
เออ
ปลูกอันนั้นกูปลูกดอกตะเวนกับอันนั้น
ปูดอกตะเวนเนาะ
ที่ว่าอ้าวลูกเขาหรอเฮ้ยบ่ได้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 โอ้แม่นหยังข่อยกี่โกกี่เกียม
พอแล้วอ้อขึ้นว่างูเด้อันนี้ก็เนาะเดี๋ยวจะปุ
อืม เด้ก็ติดอะ
เออมีโฮชิงไข่พอหมอนี่นะ
อืม
ปุครบมันเนาะป้าบุญเนาะ
ปลูกไว้หั่นหั่นกลางเงินผักกาดกับในผักกาดกับอั่นผักสลัดข่อยหว่านไว้หั่นบ่ทันได้เอาออกมันให้มันสิอันนี้
สลัดน่ะเราต้องได้ไปบ่ง
เออกระบงกับผักกาดดอกก็สิบงคือกันหั่นเด้ งามเลยความขึ้นงาม
เออ มาหุงกันเนาะสิสุกแหละ
อืม <laughs> มันสิชูเลยเด้
เด้สุกแล้วได้ก้นมันเลิง
เออก็ยามัน
อันนั้นน่ะกกมาอันมาแป๊บแล้ววะเนาะ
เออหมกแป๊บที่ว่านี่เก็บกินกับลาบอยู่ มื้อนี้ก็เก็บ
เน่นเน่นกินป้าบุญเลย
เก็บกินกับลาบอยู่มื้อวานนี้มื้อนี้ก็กินแล้วลาบน่ะ
ลาบไปแล้วน่ะลาบไก่
ลาบป้าพอตู้แล้วไปบานแห ไปเอาหม้องกลางงูจมขึ้นมาพอดีบักใหญ่เด่นนี่ยังสองพวง
เออเพิ่นไปตึกหาแล้วนั่นน่ะป้าบุญ
บ่ได้ตึกนะเอาหม้องลงไปยังพอดี พี่แหละ
อันอยู่ในอันน้องเจ้าเองนี่เออ
น่ะในหนอง เด็กก็มาเอามาก่อยเออมาลาบบ้านนี่ชั้นหนึ่งเด็กก็มาลาบมือนี้อีกชั้นหนึ่ง
พอ เอ้า แสดงว่าตัวหนึ่งอะได้กินช่องสะอันได้กินช่องคาบ
เออสองมือสองมือ
ว้า
ชั้นหนึ่งผู้ที่สองขาบ ว่านี่ชั้นหนึ่งกินตอนเพลนแล้วก็บ่เบิดบ่เบิดมากินตอนแดงอีก
สันหนึ่ง อ้าว เข้านะเอาเข้าเท่านั้นอีระบบป้าบุญ
ใช่
ฮันเด้ฮันเด้
เออเขาเอาเขาเลยเขาสิปั่นเองที่
เออหมามื้อนั้นคือว่าแปลนอยู่เนาะ
แป้นแล้วเขาปั่นเดี๋ยวเลยปั่นผู้ดีได้หาสิบปลาย นี่นั่นก็นี่นี่นี่เพื่อเอาเขาไม่นี่ยังบ่ทันได้ครึ่งนะฮะพูนยังอยู่เบื้องนะพูน
เออ อันเบิ่งแน่อันนี้นะหมานี่เจ้านี่กะ
มักหน้าเอาสี
มะนาวซี่บ่
เออมักหน้าสีนี่เด้หน่วยมันบักใหญ่เห็นบ่นี่อยู่ที่บนหันหน่วยบักใหญ่จะไผเอาไปนะนี่
เออทางเฮาก็เห็นอยู่มื้อนั้นน่ะ
นี่ เออหันอยู่บนหันหน่วยบักใหญ่จะไปใส่นะ
ว้า
มาแต่ใหญ่งัววะ
นี่มาแวะเบิ่ง
อ๋อสบายดีเอ้ยบุญสบายดี
เออสบายดี
บ่แลบ่มีหยังหลายเด้ชื่ออันน่ะเอ็มร้อยกับกาแฟมาผากเพิ่น
น่ามีของฝากอีกอ่ะขอบใจขอบใจเออ
เออ มาผากตลอดมาต้อนตลอดกับมากับสาวนกเอ้ยบุญเอ้ย
เออ เออ
แต่แต่สนุกนะกินมานะรับน้ำทาง
เออ เออ
แม่นหยังมื้อ
แปลก
มื้อนี่คือแปลกๆแต่คืองามกว่าคู่มื้อคู่เว้นแท้
เอาอีกแล้วมือได้สิ
ว้า หักบ่แลย่านคนตีใช่แล้วแลย่าน
เออญาติคอนตีคอนตีต้องคอนตีงัวอันนี้น่ะรักงัวกับรักขั้ว
เออ คือว่าแบกไปแบกมาบ่แลก็ย่านเด้อนี่
รักงัวกับรักขั้วอันนี้
อืม
กินแล้วมีแหงนั่นนะมีแหงไปใหญ่งัวใหญ่ควายต่อ
เออเพิ่นดุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอองานเบาเนาะใหญ่งัวใหญ่ควายบ่แม่นงานหนักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายสบาย
ก็นักอยู่ได้เนาะแม่ตู่ <laughs> เงิดคอนตี
ผู้นี้บ่ว่าไปสิ
ไม่หยัง
อืมฮะ
ไม่หยัง
เออเพิ่นฟังในโทรศัพท์
เอา
โอ้
เงียนออเดอร์
กินข้าวกับหยังเออเอ้ยบุญ
ฮะ
มื้อแต่เช้ามันกินข้าวกับพี่ช้าง
โอ้ยกินดาบป่ามือนี่
เออกินลาบปลา
มือว่านี่ก็ลาบเครื่องนึงมือนี่ลาบเครื่องนึงมือนี่
ปลาตัวเดียวน่ะกิน
โดยโดย
ป้าตัวเดียวสองมือ
สองมื้อ
เออ
พ่อตู่ว่าสิลงอีกบ่ตอนแดงนี่
ปลาสิลงปลาบ่
น่าเอามองไปยังหันแป๊บเดียวนึงเมื่อนี่เออพี่
เอาได้บ่บัดนี้ฮะ ห่านมื้อน่ะคือเอาบ่ได้ใช่นะ
บ่มันเป็นบางมือคือกัน
เออมื้อนี้ยันอากาศมันหนาวเนาะ
หากยังอยู่ก็สิบ่ได้ข่อยว่ามันเป็นอากาศแล้วเราอย่ายังไปแป๊บเดียว
โย เอาขึ้นมาน่ะ
หอบขึ้นมา
พี่ได้ปลาน่ะ
เออ
อ่านเห็นบ่พ่อใหญ่เพิ่นน่ะ
ก็มา
ยังดอกอยู่สองคน ปลาปลาตัวเดียวน่ะกินสองมื้อแหละ
สอง
เออบ่ได้ลาบบ่พ่อใหญ่ลาบดิบบ่แซ่บแท้
ลาบ
เออ
ใด
ลาบแหละขัว
เออลาบ
บ่แม่นกินดิบดอก
ลาบแล้วก็คั่ว
โอ
ลาบแหละ
้
ขัวเอา
อืม
ลาบ
อืม
มื้อนี้หรือว่ามันเป็นน้ำอากาศบ่เนาะทางเฮากินแล้วจะลาบแปลกว่ะ
มื้อนี้นะก็กินแล้วคาบหนึ่งแต่ปลาตัวนั้น
เอออันแรกกินแล้วมันมันจะเป็น
ตอนแรกก็ยังสิได้กินอยู่อีก
เออ
มันจะเป็นง่วงๆอยู่
ครับ
ฟ้ารับมา
มันเป็นน้ำอากาศ
สิบ่กินตอนแรกนี่สิลงไปหาเบิ่งอีกจักตัวนี่มาพี่
แม่น
บ่พ่อใหญ่ใส่หมองเอาบ่พ่อใหญ่เว้าเมื่อกี้เนี่ย
ไปมองอะไรมอง
เอ
เด้หมองเพิ่น
อ
ว่ากินนี่ยังไม่เปื่อยได้
ถูกเสยเนาะ พ่อใหญ่นี่ก็มานบ่แล้วเนาะ
ถ้าเจ้ามาแต่นะ
โอ้มัน
มาแต่ใหญ่ใหญ่ควาย
ของปลาจำว่าปลาเฮาขังเมียนแหละ
หึ
ซื้อมาแล้วก็มีเห็นเจ้า
เออ
คันคนบ่กินบ่เอานี่แหงบ่ได้เว้าปลา
เจ้าไปใหญ่ควาย
ห่านเห็นบ่
น้ำก้อนน่ะจนเต็มท้งเพิ่มมาห
นี่เขากิน
เดี๋ยวเดือนหกพ่อ
อด
โอ้ยไก่
ใหญ่เอ้ยบ่แลสิซื้อมาปล่อยนำ
เออเออเออจะถูกแล้วฉันมาปล่อยโลดบ่อยากแล้วมากินโลด
เดือนหกนี่ สิซื้อ
ป้า
ซื้อปลา
อืม
ปลานิลเอ่อปลาหยังเกาะปลาปากหั่นพ่อใหญ่มันใหญ่ไว
เออเออแม่น
คัดปลาปากแห้งใหญ่ไว้
ปลาปากปลาเกล็ดแลบนะ
ง่ายไหวบ่
อืมบ่แลสิซื้อมาปล่อยจักแสนจักใดนี่นะ
นี่ก็ปลาเก็ดแดบเพิ่นแล้วเพิ่นได้นั่นเอามาดาบ
มากินแล้วกลางวัน
อ้าวลาบเอาอันเนอร์ก็แล้วแหละป้าบุญ
อืม
เบิ่งมันเต้นหลายอยู่ได้คุณกันคุณกันอยู่วัน
เนาะ
เออ
ยันเนอร์แล้วหะนะ
ยังหลายอยู่กันเขาบ่กินโอ้
หึ
ยันเนอร์แล้ว
ยแหขวางลงบ้านหนึงนี่
อืม
มัน
ห้าคนกินบ่เบิดแต่เก่า
แบบว่ามีเป็นเนอร์แค้น
เนาะ
เออ
บ่แลว่าต้องมีแน่นอนปลาแต่ว่าเราเอาบ่ได้ซื่อๆเอาบ่ทันมัน
ป่าเก่าแล้วเนาะป่าเก่าแก่แล้วเนาะ
มีอยู่บ่ได้กินี
ม มันนั่นสิว่าเขาเอาเบิดบ่เบิดหรอกมันมันก็ยังติดอยู่เด้
เพราะว่าปลาเราซื้อมานี่มันไวมันไปไว
อืม
สมมุติแหเราขว้าง
บ่ได้เกลือบ่ได้หยังมันได้กับจำปาธรรมชาตินี่ไหน
เออ
อืม
มีเป็ดมันกินขี้เป็ด
โอ้กินกาแฟ
มันหลาย
นำมาแหล้วเนาะ
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
อันอันเขาบ่เอาไปวันนี้นั่น
<laughs> ป้าโต
กาแฟแซ่บกาแฟ
เอาโกย
หรือว่าฝนจะตกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
แซ่บ
จำเจ้าชีกินปลาในหนอง
เบิ่งหั้นนะ
อืม
คือข้างแน่
นี่
อืม
อันนั้นแหละเพิ่นว่า
กาแฟแซ่บเพิ่นเอามาฝาก
แต่เฮานอนอยู่นี่ก็เขามาเอาก็บ่จักของแนวเฮานอนเนาะ
เออ
ลงมาใช้มองเอาแล้วก็บ่ปาก
อย่างเขาสอดเขายังกลางคืนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออแล้วเอากลางคืน
เออ
แล้วก็ยังอยู่ก็บ่ได้เมื่อวานนี้เรายังไปหันยังไปแป๊บเดียวหนึ่ง
เออ
คันคือแต่เก่านั่นโอ้โธ่
อู้เพิ่นว่าจมขึ้นมาเอ้าว่าพี่
เออ
เขาก็มาลาบสัน
ยังมองบ่ทันชุดนะ
นั่น
มันทั้งนี้นั่นมันถือพอแห้งแล้วจนได้ยังไปบ่ทันชุดกู้คืนมาโลด
อื
ก็เอาขึ้นมาก็ได้เลยจากชิปนั่น
ม ฮะ
สีนั่นไปชัก
ขวัญแล้วบ่ถาดจะประบุญ
ขวดแล้วแล้วได้สี่สอบละสามสอบสี่สอบ
ได้สามสอบพู้นน่ะนะฮะ
อืม
ป๊า
อันกระดุดอันนั้นนะได้อันนั้นบ่กระ
ดโธ่
ฮะ
ดุดใหญ่ๆนั่นเจ้าก็เอาลงบ่
ดี
ยังบ่ทันเอาลงซ้ำตัวน่ะ
ดีแต่ว่าถ่ายคลิปบ่จบเนาะเห็นแต่มือเพิ่นเผาเอาแกบถมมื้อน่ะ
เออได้สี่ซอบบ่
อืม
ได้สี่ซอบทางอันนั้นตัวแก้นั่น
อืม
เอาขึ้นไว้เด่นๆอยู่ในหันเด่นได้สองสอบ
แหละเนาะ
เอ
นี่
อใช่
เออเออ
แล้วก็เอาขึ้นเทิงบ้านนั่นสอง
อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่านเบิดได้น่ะ
ถ้า
แก่นน่าน
เอาอันที่แก็บถมนะหั่น
อืม
อืม
ไม่ก้านตาล
เออ
เออ
แน่บัดนี้ไม่เคาะเขาแค่
อ่า
การต้านมันยังก็ยังแก่นอยู่ได้หัน
นี้เราหานเอาเด้ มา
เอ
นี่
มาไข่
เออก้านตาลก็ไหม้
อ
เอ้ยเป็น
คักอยู่บ่พ่อใหญ่
โชคคักได
ทานงามปานหยัง
โอ้มันแข็งเนาะพ่อ
เป็น
ข่อยเฮ็ดกิน
ใหญ่เนาะ
โอ้เป็นพื้นคักอะไรไดเป็นทานครับ
หนึ่งข้าวสุกยังบ่ทันได้เบิดได้นี่
เออ
น่ะ
เดี๋ยวบ่เลยไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก้านตาลบ่กินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น่ะ น่ะสวงสวงสวงได้น่ะน่ะ
ก้านตาลนะหั่นได
เอาแต่เจ้าอย่าเอ็ดเนาะประบุญเนาะ
เออมึงแม่ฮะ
โห
ก้านตาลกาบมะกะบกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะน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 ่ะ อ่ะ
ว้างามมาเลยเนาะส่ำเตาอบอันนี้พ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ฟ้ากาดตาดแล้ววะนั่นน่ะ
เออ
ป๊า
ข่อยดังไฟ
ด
หนึ่งข้าวสุกเฮ็ดกินสุกยังบ่ทันเบิดได้นี่
อ่าน
แก่เนาะ
อือแกน
เป็นขนาดเพิ่นเนาะเออ
ว่า สิสิว่าได้ที่สอบเอาขึ้นมาสอง
ส่ำคำกรพ่อใหญ่เพิ่นเว้าหั้นแหล้วน่ะเนาะ
อืม
อยู่ในหันสอง
เพิ่นเว้าจั่งใดก็
ได้เป็นเดือนติ
ไปทิ่มมันล่าเด้อการตาลนั่นขึ้นมาแล้วครับ
เออ
ไปอันนี้เตาธรรมดานะนี่เตาอบแห้งงาม
พี่ สองเท่านี่พี่เราออกแบบการตาลนะ
การตาลแห้งงามกว่า
เออ
พี่เรา
นี้
เออ
ออกแบบการตาลนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวแล้วประตูเราไปแก่อัน
เอาขายว่าหันเด้
อื
เออ
ทิดอองจนมาเอาเมื่อเห็ดอันนั้นตีนทิพเข่า
ม
อืม
ชิบกว่าก้านพุ่นละมาเอานี่เอาเชาะเอานี่เขาขึ้นขายให้เขาล้าน
เออ ป๊าดโต
เอา
ห้าแสน
เออใครใครเขาซื้อ
เอ้าเขาซื้อบ่พ่อใหญ่ก้านมันน่ะ
เขาซื้อ
โอ้ยเขา
เนาะ
แล้วพูดเขาเมื่อเห็ดพลอย
ก็ซื้อแล้วพวกอันนั้นพวกพวกเฮ็ดติ๊บเขาเฮ็ดอันนั้นเขาแฮ่งซื้อได้เฮ็ดตีนติ๊บ
บ้านอันนั้นพุ่นเด้
เออเฮ็ดตีนติบข้าวนะอันนี้ก้านตาลนี่บ่
เขา เอ อการมันนี่แหละ
อืมอืม
โอ
เอาเขา
ตีนตีน้ติ๊บ
เจ้าๆ
แม่บัดนี้แหละก็เขาเมื่อเห็ดพลอยเขาทับเด้ลงกันคู่
เด้
เออ
นี่นะ
ปลาบุญนี่
หึ
นี่หยังอยู่นี่ได้ลายเติบได้นี่นะ
พ่อพ่อใหญ่ปลูกเองบ่กกตาลคือหลายแท้พ่อใหญ่
อืม
เออปลูกเองนั่นแหล้ว
ป้าปลาบุญมาอยู่พี่เนาะไม่ได้เซของ
เอาอัน พูนกกกกแม่กกนั่นแม่มันนั่น
ได้ซีสอบเชยเนาะ
อืม
มันล่นเด้บัดนี้เขาขึ้นบ่ได้แล้วมัน
เมื่อวานนี่ตอนแรกลูกไป
โอ้อยู่ไกลๆ
ล่นลง
ขวดเอามา
บ่พ่อใหญ่
คู่หนึ่ง
เอาล่อไปชุกเอาบัดนี้น้ำห้วยนี่ชุดห้วย
อืม
เอา
จูด
นี่ไป
มาก็
ไก่โพดจ้ะนะ
เออ
เดี๋ยวนี้น่ะ
ฮะ
พ่อใหญ่ก็สร้างเฮ็ดเนาะ
จูดไก่โพดนี่มองนี่ใช่นี่
กำลังท่วมหัวท่วมหัวนะ
มองนี่
บ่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 ไกลดอกหันมันก็สบาย
เอาปลูกเมียน
บ่พ่อใหญ่
คือกัน
กกตาลนี่กินหมากได้แล้ววะเนาะ
เอาก็ได้แล้ว
เดี๋ยวมันก็ขวดอีกแต่เช้านี่จังว่าเอามาแล้วแล้วบัด
เออย้านว่ามันมีตาล หมากตาลแต่แข็งๆหรือว่ามันแก่
บ่
อันน่ะ
บ่นะ
กินได้อันนี้เขาไปขายอยู่ทางแพงจังหน่อยนี่
อัน เจ้าอัน จูดเธอเดียวแต่มือเฮามาพุ
เออ
ไปขายนี่
ก็แต่มื้อนั้น
สมมติว่าพวกหนึ่งห้าสิบพันห้าสิบพันบ่ได้
เออแล้วขวัดจักเธอบัดนี้
ขวดสองเทื่อบ่
อันขายอัน
เออ
โทรมาของขวดมื้อมื้อทำอิฐหั่นย้านมันน่ะย้าน
หมากมันอันใด เขามาคืนเอาเองพวกหนึ่งห้าสิบ
เออ
มันมันมันไหม้บ่ทันเบิดนี่
โอ้
กันมัน
เออ
ก็เลยปามัน
หมากเบิดนี่สุกกนี่โอ้ย
ก็มามัดอีก
ปีหนึงค่อยว่าตามมันขายคือคู่มื้อนี่ได้อยู่ปีหนึง
มาขวดอีกมื้อ มื้อเช้านี้
ได้
มันไหม้เบิ
สิบล้าน
เฉยเนาะ
ดอะเออเฮาถมไว้มันก็
ปอด
โอ้ชิแล้วมันเป็น
มอดเด้บัดนี้มอดแล้วก็มาขวดเอาแต่เช้านี่
เป็นสองร้อย สามร้อยผู้ใดกกตาลน่ะนะมัน
เอ
มันไหม้
น้อยเลย
อ
เบิดแล้วเฮาก็ถม
น้ำห้วยนี่ชูเบิด
ปอดโต
เอาดินถม
น้ำห้วยน่ะก็ตั้งแต่แดนนี่จน
ก้านตาลเนาะ
อืม
ชุดแดดพุ่นอีก
แม่นกลัวพ่อใหญ่
กำลังมันท่วม
กล้า
อยู่ผมบ่แหล่เลี้ยวไปเบิ่งก็เห็นแล้วต้นตาลนะ
หัวเดียว เออเออหัน
ขยะอยู่เนี่ย
เห็นเราได้พ่อแม่พี่น้อง
เป็นถ่านมากกว่าเนาะประบุญเนาะ
บ่ได้เว้าเล่นเว้าแท้เด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง
ปีหน้านี่เขาจะขายเบิดน้ำห้วยน่ะก็ดีให้เขามา
ตาล
ยังมีอยู่
เอาโลด
เจ้าได้สิบต้นพ่อ
แม่นบ่
อืม
แม่พี่น้องเอ้ย
ปีหน้านี่
บ่กลัวได้พ่อแม่พี่น้อง
โยคันเว้าตามมันขายเบิดนั่น วางชามล้านเขาบ่ต่อจะกีบแล้วอันแต่ก้านมันอันใด
เขาก็ซื้อคือว่าเด้พวกเฮ็ดตีนกระติบพวกนั้นเขาแฮ่ง
ก็ซื้อดีเด้ แม่น
เห็นบ่น้ำหัวข่อยนี่มันเท่าไรนี่
ซื้ออือ มันพูด
แม่นแล้วพ่อใหญ่
เฮ็ดลังโหอีเนาะ
แม่นเบิด ของข่อยเบิดเลยนี่
เอาไปลายเนาะปุ๊บทางเข้ามาก็ปุ๊บแซ่ๆอยู่ต้นตาล
มันน้อยเด้
นี่เด้ประตูเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เขาปั๊มอยู่ค่ะสิให้เขาหานโลกมันมันไกลเออ
เออสิจ้างเขาตัวนี้นะเขาปั๊มให้มันใกล้เคียงมันตัวผู้อันนี้นะ
มันไกล ย้านมันผุ
เขาเฮ็ดเขาเอาลงให้ปลายมันลงให้เลย
อืม
กกนึงอะเด้แต่ชุบมาเอา
บัด บัดกกหันอีกอะเอาลงมาอีกอะเอ็ดทานไม่ได้ก็เอ็ดตั้งนั่งเนาะบัดนี้
อืมอืมอืม
ป๊าดโต
ตัวกกกันเฮ็ดตังได้อยู่ดอก
แม่น
อาการมันโอ้เฮ็ดทานงามแท้ๆหั่นเด้ค่ะ
เอ
งามเนาะ
แข็งเออแข็งดีกว่า
อ
เอา
เฮาเฮ็ดกินเด้อนึ่งข้าวสุกเฮ็ดกินอีกยังบ่ทันเบิดอ้าเพราะว่า
อันชาวพรนั่น ชาวพรบ้านนั่น ดงกันคูนั่น
กะเป็นกะ
เออ
เออ
สาวพรบ่พ่อใหญ่
กะเด้แซงช่วงช่วง
ชาวพรแล้วอัน คนนั่น
ฮะ
ขมิ้นนั่นเด้ อยู่ในบ้านนั่น
เออ ว่าจั่งใดอันนั้นเนาะ
อันมาชุดก้อนนั่นมาอยากมาเอาอันตามตาลนี่เลยละอายข่อยเลยบอกเขามาซะ
<laughs> อายพ่อใหญ่เป็นคืออายเนาะนะ
ข่อย ข่อยเว่าว่าอยากได้เพิ่นนะ
แน่เห็นบ่
เอ
บัดเพิ่นมาแล้วบ่หารเข้ามามาฮอด
อ
เออ
ห้วยอยู่หัน
ไปเลยนั่นประบุญ
อยู่ในห้วยหันบอก
เออ จะ
จักมันสิเกิดจักบ่
เขามาซะมา
นาย
ใน
บัดนี้ชุมมัน
มาแต่ง
ในบักแตงเอามาแต่เฮือนดังน่ะ
นั่นละพาค่อยไปบัดนี้ไปฮอดเฮือนเราพุ่น
เกิดหั้นแหละอย่าคันยังเบ่งนะ
เออ
ไปแล้วก็นั่งเว้ากันนี่แหละตัวเองเป็นอะไรถามข่าวถามข่าว
เกิด จะบายเบิ่งดูนะยิกเบิ่งก็ได้
ไปเห็นมันหอยอยู่หั่นแหละว่าสิ
นี่นะ
อืมๆ
เอาเอามื้อเด้ฮะ
แล้วอ่ะตัวเองก็ว่าเจ้าสิอยู่จังอยู่ในนี่น่ะอยู่
บ่เกิดดอกน้อในบักถั่วนี่เนาะ
เออ
น้ำบ้านน้ำเมืองนี่
เกิด
ตัวเกิดตัวบ่ได้มั้ง
บ้านเมืองเจ้า
ตัวเกิด
ข้อยว่า
ก็บ่แม่นอยู่นี่
ตัวบ่
เออมันเป็นอกเป็น
หัก
ไปมาอยู่น้ำข่อยเออ
เหงา
ตัวเกิดตัวบ่
ข่อยสิ
เออ
หั้นแหละ
หับเอา
เด้ดัง
ประบุญเอ้ย
เออ
ตัวตัว
เออแล้วพังมึงซะก่อนว่าข่อยบ่คดใจฮ้อน
ตัวเพิ่นเอาไว้เด้เพิ่นปลูกให้นาเด้เพิ่นเอาไว้นี่
เออ
พังฮ้อนมือใดว่าปีใดเจ้า
เออตกเนาเลยเนาะ
เออ
สิ
เราไม่ได้ออก
มันตก
อัน
มาตะ
เหนาน่ะมันบ่เกิดบ่เกิดข้อยว่า
นั่นได้ โย
เด้ไหนสลีอันนี้เนาะ
แล้วว่าเป็นเช้า
เออ
ข่อย
ในสะดีบ่ได้ในอิหยังเพิ่นว่านี่
ถามบ้านถามเมืองซะก่อน บ้านเมืองก็อยู่นำกระเจ้าซื่อๆบ่แม่นว่าเฮือนกับเขาเฮ็ดให้
ในสะดีก็จนเบิดนะ
อันนั้นนูนูกิน
เออ
อืมคิดพวกนั้นแหละเนาะ
อันนั้นน่ะ
แต่ข้าวเราปลูกแต่พูนนี่ดาลงแดะข้อยไปเอาไว้ไปเมียนหั่นข้อยได้เห็น
ตัวมีลูกมีผัวมีผู้รับ เลี้ยงรับเกลือแล้วก็บ้ากว่าข่อยว่าคิดนะ
แม่นแหละ
แล้วเลยจกออกมา
คิดบ่ออกแล้ววะ
แม่นบ่
อือฮึ
เลยบ่มาบ่มาข่อยก็
อ่ะ
ไปหา
พี่ได้
แน่
เอาอยู่หั่น
ยางมา
บ่โต มันเป็น
นู
มันหยังอะน่ะ
ตกตบสะตกหมู่
เออมักฉลีในมักฉลีมัน
โอ้นายมักชิลีสิมาปลูก
สะดีเพิ่นแต่เออ
บ่มันมอดกินเลยนะนี่
บ่ได้
มอดกินเบิดแล้วนี่ฮะ
อืม
อืมไผซะพ่อใหญ่น่ะ
โอ้ยข้อยไปไข่
สบายดีเอ้ยสบายดี
เอา
หั่นแหละ
หลานนี่
โดย
อืม
แหละมาเห็นนาเลย
อันนี้ในบักแตง
เออมาเฮ็ดนาเนาะ
มาเห็นนาเลย
ในบักแตงนี่คือสิเกิดข้อยว่า
ป๊า
เกิดคันคันแม่นว่าเฮาจิกแตะ
อืม
เกี่ยวบ่แม่เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้ฮะ
แล้วแหละ
เออฮะ
ยัง
เออยังบ่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่แล้ว
เฮ็ดกินแล้วบ่ เฮ็ดหยังกิน
ได้ยังกิน
ปลาทูสองตัว
อันนั้นเด้อัน
ข่อยเห็นเพิ่นงมงัวงมงัวอยู่
ปลาทูสองโตบ่
เอาเอานั่น
ผู้เดียวเพิ่นข่อยไปเคียนงัวน่ะ
คุณเอาให้อันแน่เอาเอาลาบปลาน่ะ
ดาบปลาเด้ในหมอน่ะข่อย
น่ะ พ่อใหญ่เพิ่นได้
อ๋อไว้
ไปเอาได้ไหมเอา
ปลาตัวบักใหญ่บ่คาแขนอยู่
เอาคั่วอะไรได้ บ่ได้ดิบได้
ดาบปลาเฮาขัวแล้ว
คั่วกินเอานั่นลาบเอาคั่ว
โดยโดย
คุณไปเอามาให้มันไป หลานมากิน
อืม
เบิ่งเพิ่นเว้าลาบลาบปลาตัวหนึ่งได้สองมื้อกิน <laughs>
เอาก็ลาบมาลาบเผือเทื่อละสั้นนั่นมื้อว่านี่ก็สั้นหนึงก็บ่เบิด
โอ้ปลาบักใหญ่เนาะ
อืม
เอาขึ้นไปเพิ่มเงี้ย
อืม
เอามาเอาซะ
นคุณแล้วเชิงคุณมันเพิ่นเฮีย
อืม
จักหน่อยบ่ได้ขึ้นเฮือนได้
ไปเอาลาบปลา
กระแจเฮีย
เอาละปลา
โอ้ยคันเขาบ่เอาวางหันนั่น
เพิ่นไปเอาลาบปลาเลยโอ้
อันมองนะชื่อมาได้จักจักได้จักบึงไปพุ่นแล้ว ใช้ลานผู้เบิ่งเนาะ เขาที่นี่แล้ว
ป้าบุญไปเอาลาบปลามาเฮือร้านโปรตุเกสแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เขาเอาไปพุ่น
ทางสนุกก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้
ปลานี่เด้แต่ละ มันน้อยได้ป่ะ
ไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะทางสนุกก็จะได้ลาเหมอแล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็มาดุนพอสมควรแหละ กับป้าบุญเพิ่นก็หากันมาแต่ย้ายงูย้ายควายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีลานทางประตูก้อนมาทางเหินเนาะทางสนุกก็จะได้จบคลิป ขอลาเหมอก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไว้พอกันใหม่ใน อี พี หน้าเด้อเนาะ สบายดีสบาย